สวัสดีค่ะ ไอซิมบ้ามันเห่าเน็ตเลยลบคลิปอัพโหลดใหม่ มากินเค้กพ่อใหญ่ก่อน ขออนุญาตจับแล้วกัดด้วยค่ะเด้อ พูดถึงพาสปอร์ต เน็ตไปขอ10 ปีเด้อจ้ะ เสร็จแล้ว ก็รอเขาส่งมาให้เขาบอกอย่างต่ำประมาณอาทิตย์หนึ่ง ถ้าอย่างช้าถ้าอย่างเร็วก็5 วันเนาะจ้ะ ก็ที่เน็ตบอกไปแหละ10 ปี 1,500 1,540 40 บาทคือค่าส่งไปรษณีย์มาให้เราเนาะจ้ะเขาคิด ก็เลยถ้า ค่าพาสปอร์ตก็10 ปี 1,500วันนี้เนทจะมาทำคลิปที่เนทพูดไว้เมื่อวานนะจ๊ะชีวิตก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานมันแตกต่างกันไหมหรือว่า มันไม่แตกต่างกันยังไงหรือว่า มันมีข้อดีข้อเสียยังไง สำหรับตัวเนทพูดใน ตัวเนทเนาะจ๊ะเนาะว่า กรณีก่อนที่เราจะแต่งงานหรือหลังแต่งงานมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่า บางคู่เขาก็ อยู่ก่อนแต่ง กันแบบศึกษาคบ นิสัยใจคอกันประมาณพอสมควรแหละก่อนที่เขาจะตัดสินใจจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสเนาะค่ะ และความหมายของหญิงไทยการแต่งงานคือการจัดงานที่ใหญ่โตอันนั้นฝรั่งเขาไม่ได้คิดว่าเป็นการแต่งงาน การแต่งงานของฝรั่งก็คือการจดทะเบียนนะคะ อย่าลาไม่เด้อจ้ะเด้อนี่เน็ตพูดตามตรงความรู้สึกของชาวต่างชาติการจัดงานใหญ่โตอันนั้นเขายังไม่ถือว่าเป็นการแต่งงานที่สมบูรณ์แบบ มันเป็นการที่ทำตามประเพณีไทยเฉยๆต่อให้จัดงานใหญ่โตยังไงเขาก็ไม่ได้คิดว่า เราเป็นเมียเขานอกจากเขาจูงมือเราไปจดทะเบียนแล้วนั่นแหละเขาถึงว่า เราเป็นภรรยาของเขาแล้วกรณีที่ อยู่กันแบบ คบหาดูใจกัน ก่อนแต่งงานมันดียังไง มันเสียยังไงบางคนก็คิดว่าเป็นขี้ปากชาวบ้าน คืออยู่กับผู้ชายก่อนแต่ง มันผิดผีผิดประเพณีผิดธรรมเนียม อันนี้มันแล้วแต่ การตัดสินใจของคนสองคนเนาะจะไม่ได้ ว่ามันจะผิดผีผิด ประเพณีหรือผิดธรรมเนียม ถ้าสมัยก่อนอาจ จะใช่แต่สมัยนี้คือมันอะไรก็เปลี่ยนแปลง หลายๆคนเขานิยมที่จะอยู่ก่อนแต่งเพราะว่า การที่อยู่ก่อนแต่งมันทำให้เรารู้ว่าเราจะไปกับเขาได้ไหม แล้วเขาน่ะ จะไปกับเราได้ไหม แล้วนิสัยใจคอแต่ละคนเวลาอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมง มันเป็นยังไง เวลาเราอารมณ์เสีย เวลาเขาอารมณ์เสีย หรือว่าเวลาที่ เราพูดกันแล้วความคิดเห็นไม่ตรงกัน มันเป็นยังไง เราต้องปรับตรงไหน เขาต้องปรับจูนตรงไหน แล้วอาหารอะไรที่เราชอบ อะไรที่เขาไม่ชอบ แล้วอะไรที่เขา ชอบทำ อะไรที่เราไม่ชอบทำ เราเป็นคนแบบไหน เขาเป็นคนแบบไหน คือเราศึกษาตอนนั้นแหละ ดีที่สุดก่อนที่เราจะตัดสินใจพากันไป จดทะเบียนแล้วหลังจาก อยู่กันไม่ได้เราต้องไปหย่า มันยิ่งเป็นขี้ปากชาวบ้านเด้อค่ะ ทางที่ดีคือ คบ กันให้แน่ใจหรืออยู่กันให้แน่ใจ ในช่วงเวลา ที่ยัง ไม่มั่นใจซึ่งกันและกัน แต่บางคน ชาวต่างชาติอาจจะมีการยื่นข้อเสนอคือทำบัตรเชิญให้ผู้หญิงเดินทางไปหา เขาที่ต่างประเทศ 3 เดือน แล้วจากนั้นค่อยต่อวีซ่าอยู่ต่อเป็น 6 เดือน ก็ได้เช่นกันเป็นเวลาที่ไปศึกษาดูใจกัน ทุกปีเขาจะให้บินไปหา 2 ครั้งหรือ 3 ครั้งก็เป็นการดี อย่างหนึ่งคือเราไปเห็นที่อยู่ของเขาว่าเขาอยู่แบบไหน เขาอยู่กับใคร เขามีลูกติดไหม เขาอยู่กับพ่อแม่หรือเปล่า หรือเขามีและเขามีพี่น้องกี่คน นะคะ อีกอย่างคือเราได้ไปรู้ว่าเขาไม่ได้มีอะไรปิดบัง มันก็ดีไปอย่างหนึ่งคือเราจะได้มั่นใจว่าเราไปแล้วเราไม่ได้ไปอยู่แบบร่อนเล่ เขามีบ้าน เขามีที่ เขามี อะไรอะ ทรัพย์สินที่จะ support ให้สปอนเซอร์ที่เราให้เราอยู่ได้ เราไม่ต้องไปร่อนเล่ไปต้องไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่อะไรอยู่ คือผู้ชายเขามี อันนั้นก็เป็นการดีอย่างหนึ่งที่เราได้ไปเห็นบ้านเมืองเขา ไปเห็นที่อยู่ของเขา ไปเห็นตัวตนของเขาว่าเขาไม่มีใครจริงๆนะคะ แต่ว่าการที่จะดูใจใครสักคนมันก็ต้องใช้เวลา อย่างน้อย มันก็ต้อง ค่อยเป็นค่อยไปแหละ มันจะมาลุกปุ๊บปั๊บก็ไม่ได้ เหมือนเรานี่แหละ เราก็ ต้องใช้เวลา การปรับตัวหรือการแก้ไขในสิ่งที่เราเคยอยู่คนเดียวมาก่อน หลังจากที่เรามีแฟนเราก็ต้อง เปลี่ยนตัวเองบ้าง อย่างเช่น ชอบออกไปหาปาร์ตี้เราก็ต้องลดลงไม่ได้หมายความว่าต้องหยุดเลย ก็ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกับเขาอันไหนที่ และก็อีกอย่างหนึ่ง ก่อนที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปคือเราต้องพูดให้เขาฟังว่าเรามีความรับผิดชอบอะไรต่อครอบครัว เรามีหนี้สินอะไรหรือเปล่าเรามีภาระอะไรตรงไหนหรือเปล่าแต่ว่าอย่าเพิ่งไปพูด อย่าเพิ่งไปถาม เรื่องเงินเรื่องทองกับชาวต่างชาติเพราะเรายังไม่ได้ แต่งงานเราอยู่ในฐานะคบหาดูใจก็พยายามพูดแชร์ รับฟังทั้งของเขาและแชร์ทั้งของเราออกไป การที่เราจะพูด คุย กับเขา อะไรอะ ได้มากน้อยแค่ไหนเราก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าผู้ชายมีกิริยาหรือมีทีท่าอย่างไงไม่ใช่พูดแต่ฝั่งของเราอย่างเดียว โดยที่ไม่ถามฝั่งของเขาก็คือแชร์ ทั้งสองฝั่งเนาะค่ะนี่แหละคือการชีวิต ก่อนที่จะแต่งงาน มันก็เป็น ก้าว แรกหรือก้าวที่สองอันนี้เน็ตก็ไม่รู้คือเน็ต เป็นคนที่ เวลาคบกับใครเน็ตจะพูดแล้วก็เปิดเผยแล้วก็จะจริงจังอยู่กับคนคนเดียวเน็ตจะไม่ค่อย อะไรล่ะ พอคนนี้ไปก็ไปคุยกับคนนั้น แต่ถามว่าการคบหา ชาวต่างชาติมันยากไหมมันก็ยากแหละภาษาก็คนละภาษาธรรมเนียมก็คนละธรรมเนียม โตก็โตคนละอย่างแต่การที่เราจะ มานั่งเก็บความ รู้สึกของเราไว้ฝั่งเดียวมันเป็นไปไม่ได้ถ้าหากเราไม่คุยกับเขาณตอนนี้ ก่อนที่เราจะ ตกลงแต่งงานกันไปปัญหามันจะตามมาหลังจากเราแต่งงานนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคือเราต้องเคลียร์ให้หมดก่อนที่จะ วางแผนหรือวางอนาคตร่วมกันในขั้นต่อไปคือแต่งงานแต่งการหรือไปสร้างอนาคต ร่วมกันเราต้องเคลียร์ณ จุดนี้ให้จบ ต้องคุยกับเขาทุกเรื่อง แล้วเขาต้องถามเขาด้วยว่าเขามี พี่น้องกี่คนเขามีลูกไหมเขาเคยแต่งงานมาไหมแล้วเขาอยู่กับพ่อแม่เขาอยู่กับเขาไหมอะไรนี่คือเราต้อง ถามต้องคุยกันให้จบ แล้วเขามี ถ้าว่า อะไรนะกล้าจริงก็คือถามเขามีหนี้สินหรือเปล่า ถ้าหากเขามีหนี้ไม่ได้หมายความว่าจะให้ทิ้งเขานะก็คือต่างคนต่างช่วยกันแล้วก็แก้ปัญหากันคือเราก็มีเขาก็มีแล้วเราจะทำยังไง ในระหว่างที่ถ้าเรา รวมเป็นหนึ่งเดียวกันคือใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเราจะ รับผิดชอบ ของกันและกันยังไงถ้าหากฝั่งเขาก็มีงวดลงงวดรถหรือมีการ ผ่อนบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วฝั่งเราก็มีการส่งเสียให้พ่อแม่หรือว่าส่งเสียให้ลูกที่ไทยก็เราก็ต้องคุยกับเขา ว่าเนี่ย จุดเนี้ยปัญหาเนี้ยทั้งของคุณและของฉันเราจะทำยังไงกันดีนะคะก่อนที่จะ ไปถึงขั้นแต่งงาน ไม่ใช่ว่าพอเขาบอกเขามีหนี้ มีภาระ ทิ้งเขาเพราะคิดว่าจะให้เขามารับผิดชอบแต่ภาระของเราคนเดียวมันก็ไม่ได้ฝรั่งก็เหมือนคนไทยเขาก็มีฐานะ รวยปานกลางจนแล้วก็ ระดับพอไม่จนไม่รวยก็เหมือนคนไทยเขาก็ทำงานหา เลี้ยงครอบครัวเหมือนกันเพียงแต่ว่า คนไทยทำงานมาเขาก็จะให้ภรรยาหมดเป็นคนถือเป็นคน จับเป็นคนเอาเงินไปฝากแต่ฝรั่ง เขาให้ภรรยาเหมือนกันแต่เขาก็ให้ในส่วนที่เขาจะให้ บัตรของเขาเขาก็มีส่วนตัวของเขาอยู่แล้วไม่ใช่ว่า ได้ยินเมียฝรั่งมาพูดสามีให้ถือบัตรเครดิตสามีให้ถือบัตร ATM แล้วคิดว่า สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะมอบให้ผู้หญิงไทยคนนี้คนเดียวไม่เด้อจ้ะฝรั่งเขาโอนเข้ามา จาก บัญชีเขาเข้ามาสู่อีกบัญชีหนึ่งคือให้เมียเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่าย ในบ้านหรือว่าค่าใช้จ่ายเวลาออกไปทานอาหารนอกบ้านไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่เมียเป็นคนจับเป็นคนจ่ายเป็นคนทุกอย่าง แล้วเดือนหนึ่งเขาจะให้ เท่าไหร่อันนี้เรื่องของเขาจะเป็นล้านเป็นแสนแต่ว่าในวงเงินนี้เราต้องเป็นคนดูแล ให้เป๊ะให้ ตรงต่อเวลาที่เขาจะโอนมาให้อีกเดือนหนึ่งแล้วเขาจะมีอีกบัญชีหนึ่งไหมมีแน่นอนนะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะเอาเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างสมบัติสถานเขาทุกอย่างมาใส่ไว้ในบัญชีเดียวที่ให้เมียถือมันไม่มีฉะนั้นอย่าไปคิดว่า ได้ยิน ในหลายมุมมองเมียฝรั่งออกมาพูดสามีทำบัตรให้ไอ้นู่นไอ้นี่นั่นรูดอย่างเดียวรู้ไหมว่าเขาผ่อนน่ะ จ่ายแต่ละเดือนเท่าไหร่บัตรที่เขาทำให้เมียเขาไปรูดปื๊ดรูดปื๊ด เน็ตถึงบอกถ้าจะคิดจะคบกับฝรั่งก็คือ ให้มุ่งมั่นอยู่กับความเป็นจริงที่เรามี หรือเขามี ฉะนั้นก่อนจะ ตัดสินใจแต่งงานหรือตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เคลียร์ให้จบ ใน ฐานะ คบหาดูใจหรือในระหว่างที่อยู่ด้วยกันก่อนแล้วจากนั้น ถ้าเขายังมีแผนที่จะแต่งงาน กับเราก็ถือว่า เรากับเขาไปกันได้ ทีนี้เรามาพูดชีวิตหลังแต่งงานชีวิตหลังแต่งงานมันก็ถือเหมือนกับ คนสองคนเป็นหนึ่งชีวิตที่จะมาร่วมสร้างร่วมทำไปด้วยกัน ก็คือถ้าเรามีบ้านเราก็ร่วมทำไปได้ร่วม ก่อสร้างไปด้วยกัน เรามี ความคิดเห็นอะไรเราก็ต้องมานั่งคุยกันคือเขากับเราก็เหมือนกับคนคนเดียวกันแล้วเพราะเราได้แต่งงานกันแล้ว และชีวิตหลังแต่งงานถามว่าจะมี ความสุขน้อยลงไหม มันก็เหมือนเดิมจ้ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงเราได้ในเมื่อเราได้ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิต หรือแต่งงานกับเขาแล้วหลังจากที่เราศึกษาดูใจกันมาเป็น ระยะเวลาแล้วแต่คู่บางคู่ก็1ปีบางคู่ก็2ปี บางคู่ก็6เดือนนะคะ ทำให้เราเชื่อมั่นแล้วว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดีเป็นผู้ชายที่ perfect ถึงเขาจะไม่ได้รวยถึงเขาจะ ไม่ได้ เลิศหรู เราก็ต้องยอมรับว่าเราเลือกเขามาแล้วฉะนั้นหลังจากที่เราแต่งงานเราก็ต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้ว่าเขาเป็นคนแบบนี้เขามีเท่านี้นะ เขา ทำให้เราได้แค่นี้นะเราก็ต้องรับตรงนั้นให้ได้นะคะ และนิสัยใจคอของเขาฝรั่ง ก็เหมือนเราเราก็มีขึ้นมีลงเขาก็มีขึ้นมีลงแต่ว่า อย่างหนึ่งคืออย่าไป control ชีวิตเขามากเกินไป ถ้าตราบใดที่เขายังไม่ได้เข้ามา control ชีวิตตัวเองหรือชีวิตของเราเราก็อย่าไปก้าวก่าย control ชีวิตของเขาเหมือนกัน อย่างเช่นถ้าเขาอยาก จะมีเวลาส่วนตัวบ้างก็คือไปดื่มกาแฟหรือออกไปทานข้าวกับเพื่อนเราก็ต้องให้เขาไป แล้วเวลาที่เราอยากไปเจอเพื่อนเขาก็ต้องให้เราไปคือเดินคนละครึ่งทางไม่ล้ำเส้นของกันและกัน นี่คือชีวิตที่เราจะใช้ในหลังแต่งงานนะคะ เราก็ต้อง ปรับตัวเข้าหากันเราอย่าไปปรับตัวเข้าหาเขาคนเดียวต้องให้เขาปรับตัวเข้าหาเราด้วย นั่นคือเป็นสิ่งที่แฟร์สำหรับ ชีวิตคู่และก็ให้เกียรติเขาเขาก็ต้องให้เกียรติเราไม่ว่าจะเป็นกรณีอะไรเวลาเรา โมโหหรือเรา อารมณ์เสียต่อหน้าเพื่อนก็ต้องบอกเขาว่ากลับบ้านเราค่อยไปคุยกันอย่ามาทำนิสัยแบบต่อหน้าเพื่อนคือไม่ได้ถ้าคุณไม่ให้เกียรติฉันฉันจะให้เกียรติคุณทำไมเราก็ต้องอธิบายไปเนาะจ้ะการให้เกียรติกันคือสิ่งสำคัญที่สุด สำหรับการใช้ชีวิตคู่หลังแต่งงานนะคะ แล้วก็ หนึ่งอย่างหลังแต่งงานที่เราต้องเตรียมตัวคืออายุของคนเรามันต้องเพิ่มขึ้นเราต้องเจออยู่แล้วแหละ ว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยมันต้องตามมานะคะ ไม่ว่าใครจะ อยู่ที่ว่าใครจะ เป็นก่อนหรือเป็นหลังแค่นั้นบางคู่พอเห็นสามีป่วย ก็บ่นแล้วเป็นภาระเป็นโน่นเป็นนี่นั่น ไม่อยากดูแลทำไมต้องมานั่งดูแลสามีแล้วก่อนที่คุณจะแต่งงานกับเขาน่ะทำไมคุณไม่คิดถึงข้อนี้ด้วยว่าคนเรามันไม่ได้อยู่ แข็งแรงไปตลอดนะมันก็ต้องมีเจ็บมีป่วยมีไข้เหมือนกันในกรณีที่เราเลือกที่จะมาเป็นภรรยาของเขาแล้วและเลือกเขามาเป็นสามีแล้ว คุณต้องการอะไรจากเขา คุณต้องการผลประโยชน์จากเขาหรือคุณต้องการที่จะดูแลกันและกันไปตลอด รอดฝั่ง นะคะ ถ้าหากคิดแต่ว่า ให้เขามาดูแลเราอย่างเดียวนะชีวิตคู่มันก็ไปไม่รอด ต่อให้ฝรั่งรักเรามากแค่ไหนคำว่ารักสักวันมันก็หมดอายุไขถ้าคิดแต่ว่า จะเอาแต่ผลประโยชน์จากเขาอย่างเดียวในวันที่เขาป่วย ก็ไม่อยากจะดูแล ในวันที่เขาต้องการคนเอาใจใส่ ก็อยากจะถอยหนี นี่แหละค่ะชีวิตหลังแต่งงานเราก็เป็น ภรรยาเป็นแม่ศรีเรือน ทำงานบ้านบ้างเข้าใจบางคนต้องออกไปทำงานบ้านข้างนอกแล้วก็กลับมาต้องทำงานบ้าน ข้างในอีก บางคู่เขาก็แชร์กัน สามีช่วยบ้างเมียทำบ้างคือแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกัน มันมี หลายสิ่งหลายอย่างให้เราได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นอีกหลังจากที่เราแต่งงานย้ายตัวเองไปอยู่กับบ้านของสามีแล้วหนึ่งคือหน้าที่มันต้องมาแหละการเป็นแม่บ้านแม่เรือนทำกับกงกับข้าวเลี้ยงลูก ต่อไปเราก็ต้องมีลูกเราก็ต้องมีภาระเพิ่มขึ้นมานะคะมันก็ทำให้ มีความเหนื่อย มีความล้าอันนี้เข้าใจแต่ การที่เราจะ ประคองชีวิตคู่ของเราไปให้ได้หรือว่าการที่จะ อยู่กับคนที่เราเลือกแล้วไปให้ตลอดรอดฝั่งก็คือการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอย่าเป็นฝ่ายทำฝ่ายเดียวหรืออย่าให้เขาทำอยู่ฝ่ายเดียว ต้องทำด้วยกันทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ การ ไว้เนื้อเชื่อใจ ฝรั่งถ้าเขารักใครเขาจะซื่อสัตย์และไว้ใจกับคนนั้นอย่าไปทำให้เขา ระคะระแคงแม้แต่นิดเดียวคือ ถ้าเขา ระแวงหรือเขาระคะระแคงใจแล้วเขาจะเป็นคนสงสัยอยู่ ตลอดไปเขาจะไม่เชื่อมั่นในตัวคุณ ฉะนั้นการ ซื่อสัตย์อันดับ 1การให้เกียรติอันดับ2การดูแลใจใส่อันดับ3แล้วก็การ จูนเข้าหากันอันดับ4นะคะ ที่เราควรที่จะรู้ไว้การใช้ชีวิต คู่หลังแต่งงาน กับชาวต่างชาติไม่ว่า จะเป็น ก่อนแต่งหรือหลังแต่ง4ข้อนี้ต้องมาเด้อค่ะถ้าหากว่าคิดว่า อยู่ในช่วงเดทอันนี้เน็ตไม่ว่าจะคบกี่คนไม่สนใจแต่ถ้าคุณตัดสินใจเลือกใครแล้ว คือต้องหยุดและก็ต้องมุ่งตรงไปหาคนนั้นคนเดียวแม้แต่แฟนเก่าก็อย่าไปพูด อย่าไปเอ่ยถึง บางคนเขาอาจจะแคร์แต่พ่อใหญ่นี่ไม่สนใจนะคะ แต่บางคนเขาอาจจะมีแบบอะไรอ่ะ เขาเรียกนิสัยอะไร ขี้หึงหรือหน่อยหนึ่งนี่แหละ คือจะเป็นคนแบบอะไรที่ผ่านไปได้อย่าไปพูด ฉะนั้น
Better have some chocolate cake before there's nothing left.
No, I not give for you.
Huh?
โอ้ตาย I cannot turn.
No?
No.
Ah.
You know wanna come say hello? บึงบึงบึง
I come and say hello.
ไอ้นี่นี่ I cannot turn, darling. <laughs> ลูกนอนตกหมอนไอ้
Hello, สวัสดีครับ
โอ้ยไม่เห็นหน้าเดี๋ยว
Hmm? It's okay, it's okay.
เออ
Hello, สวัสดีครับ
สวัสดีครับว้ายสวัสดีครับ อันนี้ครับ
Careful.
เออโอเคพ่อไงสวัสดี sit down.
Sit down. So, how's the cake?
นาย
Nice, huh?
เนี่ย
Yeah, like in a bakery, huh?
เบิ งเบิง
I'm going to have a piece of chocolate cake
เบิง
before there's nothing left.
Go, go look that go in the kitchen. That go cut the cake. Follow him. ไปแล้วค่ะ นั่นแหละจ้ะที่เน็ตมาพูดก็จะมีแค่นี้แหละชีวิตหลังแต่งไอ้ก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากมาย เพียงแค่ว่าเราเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะแต่งงาน แล้วหลังแต่งงานปัญหามันก็จะไม่มี ในเมื่อปัญหาไม่มีเราก็พยายามที่จะประคองชีวิตคู่ของเราไปแบบราบรื่น แล้วก็มีอะไรก็คือพูดกับเขาตรงๆ พูดแล้วให้จบอย่าเอาไปพูดวันต่อไปเนาะจ้ะฝรั่งเขาจะเป็นประเภทที่พูดเคลียร์จบในวันเดียว จะไม่ค้างต่อไปในวันรุ่งขึ้นนะคะ คือเขาจบคือจบ อย่าไปพูดเซ้าซี้เขาอีก ไม่งั้นเขาจะยิ่งโมโหเนาะจ้ะเนาะไปแล้วค่ะ